เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี FC สวัสดีคุณลุงคุณป้า ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าตามตลาดนัดนะครับ ช่องครูโด่ง Coin ครูโด่งก็จะพูดเสมอนะครับ เราเป็นช่องไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายเป็นช่องเล็กๆนะครับ แต่ว่าอาศัยเราเป็นคนชอบสะสมเหรียญสะสมธนบัตร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะนำข้อมูล ในกลุ่มนักสะสมเข้ามาบอกมากล่าวกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราก็มีการรับซื้อเหรียญกษาปณ์ด้วย คลิปนี้ EP นี้ ใช้คำว่าประกาศรับซื้อก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครมีเหรียญนี้นะครับ แล้วหาที่ขายที่จำหน่ายไม่ได้ครูโด่งรับซื้อ 50,000 บาท ต่อ 1 เหรียญนะครับ 50,000 บาทต่อ 1 เหรียญ เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับสำหรับคนที่ เข้ามาทักเข้ามาทายนะครับ แล้วก็บอกว่าครูโด่งจำเป็นที่จะต้องทำใบรับประกันไหม สำหรับคนอื่นครูโด่งไม่รู้นะครับ แต่สำหรับครูโด่งไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ ถ้าเกิดจะขายหรือว่าจำหน่าย เอาง่ายๆเลยถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอมาให้ชัดๆนะครับ ถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอมาให้ชัดๆ เราจะได้เข้ามาพูดมาคุยกันได้เนาะ หลายคนมาเสนอขายโอ้โหภาพเบลอมากเลย เราทำให้เราตัดสินใจไม่ได้นะครับ อยากให้ชัดๆเนาะ ตอนนี้ก็ถ้าเกิดใครมีเอาง่ายๆถ่ายรูปถ่ายวิดีโอมาชัดๆนะครับ เข้ามาพูดมาคุยกัน คลิปนี้ EP นี้เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับครูโด่งทำเหรียญนี้มาอยู่ประมาณ2คลิปถึง3คลิปนะครับ แล้วก็พอช่วงที่ทำมาก็มีคอมเมนต์ว่า ครูโด่ง ผมมีแต่หาที่ขายที่ไหนไม่ได้เลย ติดต่อร้านใหญ่ๆไม่ได้เลย ครูโด่งบอกนะครับ ถ้าเกิดมีเหรียญนี้พศนี้ อีกครั้งนะครับเหรียญนี้พศนี้ติดต่อครูโด่งมา เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้เป็นเหรียญ1 บาทของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเหรียญ1 บาทในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่อยู่ในมือของครูโด่งนะครับจะเป็นปีพุทธศักราช 2500 เหรียญปี 2500 นะครับผลิตออกมาก็หลักล้านเหรียญ3 ล้าน 4 ล้านเหรียญอยู่ประมาณนี้แหละ มีส่วนผสมของเงิน 3% เนี่ยเหรียญที่อยู่ในมือของครูโด่งเนี่ยไม่ใช่ราคา 50,000 นะครับเหรียญนี้ราคาที่เล่นกันจริงๆตอนนี้ไม่ถึง100 บาทนะครับอยู่ที่70 บาท 80 บาทเท่านั้นเอง สำหรับเหรียญผ่านการใช้นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญนี้แล้วด้าน เนี่ยพศ 2500 เนี่ยแต่เป็นเหรียญ 2493 เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ 2493 ขายใครไม่ได้ครูโด่งรับซื้อ 50,000 บาทต่อ 1 เหรียญจ่ายสดด้วยจ่ายเงินสดด้วยแต่ขอให้เป็นปีพุทธศักราช 2493 นะครับไม่ใช่ 2,500 นะเน้นย้ำอีกทีหนึ่ง 2493 หลายคนอาจจะเฮ้ยครูโด่งมันเน้นย้ำตลอดคือก็ทุกวันนี้ก็ยังมีคนนำเหรียญปี 2500 มาขายจำหน่ายให้ครูโด่งเหมือนกันนะครับ แล้วราคาสูงด้วย ก็ต้องบอกมากล่าวมาย้ำกันอีกทีหนึ่ง 2493 ถ้าเกิดใครมีติดต่อมานะครับขายใครไม่ได้หรืออยากจะเก็บเอาไว้ก่อนเราก็ไม่ว่ากันแต่ 2493 เหรียญ1 บาท ครูโด่งรับซื้อแน่นอนสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ